สวัสดีค่ะ พบกับการเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องที่อาจจะใกล้ตัวหลาย ๆ คนเลย โดยเฉพาะคนที่อยู่ในแวดวงการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นนักเรียน ผู้ปกครองหรือว่าคุณครูเอง คือเรื่องสิทธิเด็กในโรงเรียนไทยนะคะ เรามักจะได้ยินข่าวอยู่เรื่อย ๆ นะคะ เรื่องความตึงเครียดระหว่างครูกับนักเรียน
ครับผม
แล้วก็เหมือนว่าเด็ก ๆ ยุคนี้เนี่ยเขาตื่นตัวเรื่องสิทธิของตัวเองกันมากขึ้นด้วย อย่างที่บทความไทยพับลิก้าชิ้นหนึ่งที่เราจะดูกัน เขาเรียกว่าเป็น new normal ไปแล้ว
ครับ เป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจมากนะครับ มันสะท้อนการเปลี่ยนแปลงเยอะเลย ทั้งเรื่องความเข้าใจในสิทธิ แล้วก็ความสัมพันธ์เชิงอำนาจในโรงเรียนด้วย ที่แต่เดิมอาจจะไม่ได้ถูกตั้งคำถามมากเท่านี้
ใช่ค่ะ ดังนั้นวันนี้เราจะมาลองสำรวจภาพรวมของสิทธิเด็กกันค่ะ ไล่ตั้งแต่กรอบใหญ่ ๆ ระดับโลกเลย อย่างอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็ก หรือ CRC ไปจนถึงการบังคับใช้จริงในชีวิตประจำวัน อย่างในโรงเรียนไทย แหล่งข้อมูลเราก็จะมีตัวอนุสัญญาเอง มีพิธีสารเพิ่มเติมด้วย แล้วก็บทความจากไทยพับลิก้าที่ว่าด้วยมุมมองทางกฎหมายต่อการกระทำของคุณครูที่อาจจะไปละเมิดสิทธินักเรียนได้ เป้าหมายก็คืออยากจะทำความเข้าใจว่าสิทธิเหล่านี้มันคืออะไรกันแน่ มันสำคัญยังไง แล้วมันคุ้มครองเด็กๆ ในทางปฏิบัติได้จริงแค่ไหน
ครับ เป็นการเชื่อมโยงที่สำคัญมากครับ จากหลักการที่เป็นสากลมาสู่สถานการณ์จริง ๆ ที่เกิดขึ้นในบ้านเราในสังคมไทย
โอเคค่ะ งั้นเราเริ่มกันที่รากฐานสำคัญระดับโลกก่อนเลยนะคะ อนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็ก หรือ CRC ที่ UN รับรองเมื่อปี 2532 แล้วประเทศไทยเราก็เข้าร่วมเป็นภาคีในปี 2535 ไม่ทราบว่าจุดประสงค์หลักๆ ของอนุสัญญาฉบับนี้คืออะไรคะ
ครับ หัวใจหลักเลยนะครับ คือการเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อเด็กเลย จากเดิมที่เราอาจจะมองว่าเด็กเป็นแค่ผู้ที่ต้องได้รับการดูแล ปกป้องคุ้มครอง ตัว CRC เนี่ยทำให้ทั่วโลกยอมรับว่าเด็กซึ่งก็คือทุกคนที่อายุต่ำกว่า 18 ปีเนี่ยเป็นผู้ทรงสิทธิหรือ rights holders โดยธรรมชาติ ไม่ใช่แค่รอรับการสงเคราะห์นะครับ แต่มีสิทธิเป็นของตัวเองเหมือนกับผู้ใหญ่เลย
อ๋อ การมองว่าเด็กเป็นผู้ทรงสิทธิ นี่น่าสนใจจังค่ะ มันเปลี่ยนอะไรไปบ้างคะในทางปฏิบัติ
คือมันเปลี่ยนวิธีคิดพื้นฐานไปเยอะเลยครับ อนุสัญญาเนี่ยวางอยู่บนหลักการสำคัญสำคัญอย่างเช่น การไม่เลือกปฏิบัติ ข้อ 2 นะครับ ไม่ว่าเด็กจะแตกต่างกันยังไงก็ตาม แล้วก็การคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของเด็กเป็นอันดับแรก อันนี้ข้อ 3 เลย ในทุกๆ การกระทำหรือการตัดสินใจที่เกี่ยวกับเด็ก แล้วก็มีสิทธิในการมีชีวิตรอดและพัฒนา ข้อ 6 นะครับ และสิทธิในการมีส่วนร่วม การแสดงความคิดเห็น อันนี้ข้อ 12 สิ่งเหล่านี้กลายเป็นมาตรฐานสากลที่รัฐภาคีต้องเอาไปปรับใช้ครับ แล้วก็ยังแบ่งสิทธิกว้างๆเป็น 4 ด้านด้วย คือการอยู่รอด การพัฒนา การปกป้องคุ้มครอง แล้วก็การมีส่วนร่วม
14 ข้อเลยนะคะ ครอบคลุมหลายด้านมาก ๆ ทั้งสิทธิพลเมือง การเมือง เศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม มีข้อไหนที่อาจจะทำให้คนทั่วไปแบบว่า เอ๊ะ ไม่ค่อยนึกถึงว่าเป็นสิทธิเด็กบ้างไหมคะ
มีหลายข้อเลยครับ อย่างที่เมื่อกี้พูดไป ข้อ 12 สิทธิในการแสดงความคิดเห็นในเรื่องที่กระทบตัวเอง อันนี้เรื่องใหญ่เลยนะครับ มันเปลี่ยนไดนามิกความสัมพันธ์ระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่ไปพอสมควร หรือข้อ 13 เสรีภาพในการแสดงออก ข้อ 16 การคุ้มครองความเป็นส่วนตัว หรือแม้กระทั่งข้อ 31 ครับ สิทธิในการพักผ่อน การละเล่น แล้วก็การเข้าร่วมกิจกรรมทางวัฒนธรรม ซึ่งบางทีเราอาจจะมองข้ามไปบ้างนะครับ เมื่อเทียบกับเรื่องการศึกษาหรือเรื่องสุขภาพ
ฟังดูแล้ว CRC นี้เป็นเหมือนธรรมนูญสิทธิขั้นพื้นฐานสำหรับเด็กๆ ทั่วโลกเลยนะคะ แต่เหมือนว่ามันยังมีการขยายความเพิ่มเติมด้วยใช่ไหมคะ ที่เรียกว่าพิธีสารเลือกรับ
ถูกต้องครับ Optional Protocols หรือพิธีสารเลือกลับเนี่ยเป็นเหมือนข้อตกลงเสริมที่เข้ามาจัดการกับประเด็นปัญหาที่ค่อนข้างร้ายแรง หรือซับซ้อนเป็นพิเศษ ซึ่งอาจจะยังไม่ครอบคลุม หรือว่าลงรายละเอียดไม่พอใน CRC ฉบับดั้งเดิม ประเทศไทยเราเป็นภาคีอยู่ 3 ฉบับครับตอนนี้
ค่ะ ฉบับแรกเกี่ยวกับอะไรคะ
ฉบับแรกคือ OPSC ครับ ว่าด้วยเรื่องการขายเด็ก การค้าประเวณีเด็ก แล้วก็สื่อลามกที่เกี่ยวกับเด็ก วัตถุประสงค์ชัดเจนเลยคือต่อสู้กับการแสวงประโยชน์ทางเพศ และก็เศรษฐกิจจากเด็ก ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ทั่วโลกเลยนะครับ รวมถึงบ้านเราด้วย พิธีสารฉบับนี้เนี่ยกำหนดให้รัฐภาคีต้องออกกฎหมายเอาผิดการกระทำเหล่านี้อย่างจริงจังกำหนดขอบเขตอำนาจศาลให้กว้างพอ แล้วก็ต้องมีกลไกคุ้มครองช่วยเหลือเด็กที่เป็นเหยื่อด้วยครับ ถือว่าเป็นการลงรายละเอียดเพิ่มเติมจาก CRC ข้อ 32 34 35 ที่พูดถึงการคุ้มครองจากการแสวงประโยชน์ต่างๆ ประเทศไทยเราให้สัตยาบันไปเมื่อปี 2549 ครับ
อ๋อ แสดงว่าพิธีสารนี้เข้ามาช่วยอุดช่องว่างทางกฎหมาย แล้วก็เพิ่มความเข้มข้นในการจัดการปัญหาเหล่านี้โดยตรงเลยนะคะ แล้วฉบับที่2ล่ะคะ
ฉบับที่ 2 คือ OPAC ครับ เกี่ยวกับความเกี่ยวพันของเด็กในความขัดแย้งทางอาวุธ เป้าหมายหลักคือการยกระดับการคุ้มครองเด็กในสถานการณ์สงคราม หรือว่าความขัดแย้งต่างๆ โดยเฉพาะการเพิ่มอายุขั้นต่ำในการเข้าไปมีส่วนร่วมโดยตรง ในการสู้รบเป็น 18 ปี อันนี้ข้อ 1 แล้วก็ห้ามการเกณฑ์ทหารภาคบังคับสำหรับคนที่อายุต่ำกว่า 18 ปี อันนี้ข้อ 2 ครับ แต่ว่าก็ยังอนุญาตให้รับอาสาสมัครที่อายุ 15 ถึง 18 ปีได้อยู่นะครับ แต่ก็ต้องมีหลักประกันที่เข้มงวดมากๆ
เรื่องอายุในการเกณฑ์ทหารนี่ในบริบทของไทยเราเป็นยังไงบ้างคะ กฎหมายเราที่มีอยู่แล้วเนี่ย มันสอดคล้องหรือว่าขัดแย้งกับพิธีสารนี้ไหมคะ
ชี้แจงไว้ด้วยครับ ว่ากฎหมายไทยเราเนี่ยสอดคล้องกับหลักการนี้อยู่แล้ว อย่างเช่น เราเกณฑ์ทหารภาคบังคับกันที่อายุ 21 ปีบริบูรณ์ การลงบัญชีทหารกองเกินก็ตอนอายุ 18 การรับสมัครต่างๆ ก็มีหลักเกณฑ์อายุที่ชัดเจน แล้วก็กฎหมายไทยเราก็ห้ามการมีกองกำลังติดอาวุธที่ไม่ใช่ของรัฐอยู่แล้วด้วย คำประกาศนี้ก็เลยเป็นการยืนยันนะครับว่ากฎหมายภายในของเราเนี่ยเป็นไปตามพันธกรณีระหว่างประเทศอยู่แล้ว
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ก็คือเป็นการปรับให้เข้ากับบริบทของแต่ละประเทศ แต่ก็ยังคงหลักการสำคัญเอาไว้ แล้วพิธีสารฉบับสุดท้ายล่ะคะ เห็นว่าน่าสนใจเป็นพิเศษเลย
ใช่ครับ ฉบับสุดท้ายคือ OPIC ว่าด้วยกระบวนการติดต่อร้องเรียน พิธีสารนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างปฏิวัติวงการสิทธิเด็กพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่ามันเปิดช่องทางให้เด็ก หรือว่าผู้แทนของเด็กเนี่ยสามารถยื่นเรื่องร้องเรียนโดยตรง ไปที่คณะกรรมการสิทธิเด็กแห่งสหประชาชาติได้เลย หากเชื่อว่าสิทธิของตัวเองตาม CRC หรือว่าพิธีสารอื่นๆเนี่ยถูกละเมิด แล้วก็ได้พยายามใช้กลไกภายในประเทศจนถึงที่สุดแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้รับความเป็นธรรม
หมายความว่าถ้าเด็กรู้สึกว่าระบบในประเทศมันช่วยไม่ได้แล้วจริง ๆ ก็สามารถข้ามไปร้องเรียนที่ UN ได้เลยเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ มันเป็นการเสริมพลังให้เด็กอย่างมากเลย ทำให้พวกเขามีเสียง แล้วก็มีช่องทางในระดับสากลด้วย เป็นเหมือนกลไกตรวจสอบและถ่วงดุลอำนาจรัฐไปในตัว และที่น่าสนใจมากๆ คือ ประเทศไทยเราเป็นประเทศแรกของโลกเลยนะครับ ที่ให้สัตยาบันพิธีสารฉบับนี้ เมื่อปี 2555
โอ้โห อันนี้เป็นเรื่องที่น่าภูมิใจเหมือนกันนะคะ แสดงว่าเราให้ความสำคัญกับการที่เด็กจะเข้าถึงกลไกการร้องเรียนในระดับสากลได้ สรุปแล้วทั้ง CRC แล้วก็ OPS เนี่ย ก็คือกรอบกติการะดับโลกที่พยายามสร้างมาตรฐานการคุ้มครองเด็ก ให้มันครอบคลุม แล้วก็แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่ทำได้
ถูกต้องครับ มันคือวิวัฒนาการของการคุ้มครองสิทธิเด็กเลยนะครับ ที่พยายามจะตอบสนองต่อปัญหา และก็ความท้าทายใหม่ ๆ ที่มันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา
ทีนี้คำถามสำคัญเลยค่ะ แล้วหลักการสากลเหล่านี้มันถูกนำมาปรับใช้จริงในชีวิตประจำวันของเด็กไทย โดยเฉพาะในโรงเรียนยังไงบ้างคะ บทความจากไทยพับลิก้าที่เรามีอยู่ดูเหมือนจะเจาะลึกประเด็นนี้พอสมควร
หรือว่าความขัดแย้งขึ้น ระหว่างแนวปฏิบัติเดิมๆของคุณครู กับสิทธิที่นักเรียนพึงมีตามกฎหมาย ทั้งกฎหมายระหว่างประเทศที่เราเพิ่งคุยกันไป แล้วก็กฎหมายภายในของไทยเราเองด้วย ผู้เขียนเขาใช้คำว่า new normal นะครับ ที่นักเรียนกล้าที่จะยืนยันสิทธิของตัวเองมากขึ้น ซึ่งมันก็เป็นผลมาจากการรับรู้เรื่องสิทธิที่เพิ่มขึ้นนี่แหละครับ
ในบทความเขาได้ยกตัวอย่างสถานการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยๆ ใช่ไหมคะ พร้อมกับชี้ให้เห็นว่าการกระทำแบบไหนของคุณครูที่อาจจะเข้าข่ายผิดกฎหมาย หรือผิดระเบียบ แล้วก็มีผลตามมายังไงบ้าง อยากให้ลองอธิบายภาพรวมตรงนี้หน่อยค่ะ ว่ามีกรณีไหนบ้าง แล้วมันเชื่อมโยงกับสิทธิเด็กที่เราคุยกันมายังไงคะ
ได้ครับ บทความรวบรวมไว้หลายกรณีเลยครับ ตั้งแต่เรื่องพื้นฐานอย่างเช่น การใช้คำพูดหยาบคาย ดูหมิ่นเหยียดหยาม อันนี้กระทบต่อศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของเด็กโดยตรงเลยนะครับ ซึ่งก็เชื่อมโยงกับ CRC ข้อ 28 เรื่องระเบียบวินัยที่ต้องเคารพศักดิ์ศรี ไปจนถึงเรื่องที่รุนแรงกว่านั้น อย่างเช่น การลงโทษทางร่างกาย การตี การเฆี่ยน ซึ่งอันนี้ขัดต่อระเบียบกระทรวงศึกษาธิการปี 2550 เลย ที่ห้ามการลงโทษด้วยวิธีรุนแรง แล้วก็อาจจะเข้าข่ายทำร้ายร่างกายตามประมวลกฎหมายอาญาได้ด้วย
การลงโทษนี่เป็นประเด็นคลาสสิกเลยนะคะ ระเบียบก็ว่าห้าม แต่เราก็ยังเห็นข่าวอยู่เรื่อยๆ นอกจากนี้มีอะไรอีกบ้างคะ
ครับ มีเรื่องการบังคับตัดผมหรือว่ากลอนผมที่มันนอกเหนือไปจากระเบียบทรงผมปี 2556 หรือว่าใช้เป็นเครื่องมือในการลงโทษ ซึ่งก็ผิดระเบียบปี 2550 เหมือนกัน แล้วก็อาจจะผิดพรบคุ้มครองเด็ก หรือพรบคอมพิวเตอร์ได้ ถ้ามีการถ่ายรูปไปประจานออนไลน์อีก เรื่องที่ร้ายแรงมาก ๆ เลยก็คือการลวนลามหรือว่าคุกคามทางเพศ อันนี้ผิดทางวินัยร้ายแรง โทษคือไล่ออกสถานเดียวเลยนะครับ แล้วก็ผิดอาญาข้อหากระทำอนาจารด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีการแสวงหาประโยชน์ส่วนตัว อย่างเช่น การใช้แรงงานนักเรียนในเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับการเรียนการสอน การหมิ่นประมาทใส่ร้ายทำให้นักเรียนเสียหาย หรือแม้กระทั่งการกักขังหน่วงเหนี่ยว เช่น การขังไว้ในห้องเรียน
โห ฟังดูแล้วมีหลายหลากหลายรูปแบบการกระทำเลยนะคะ ที่อาจจะเข้าข่ายละเมิดสิทธินักเรียนได้ แล้วในทางกฎหมายล่ะคะ นักเรียนหรือผู้ปกครองสามารถดำเนินการอะไรได้บ้าง บทความได้ให้ข้อมูลส่วนนี้ไว้ไหมคะ
ครับ บทความชี้ให้เห็นว่ามีช่องทางกฎหมายรองรับอยู่หลายทางเลย คือมันไม่ใช่แค่เรื่องผิดถูกทางศีลธรรมอย่างเดียวนะครับ แต่เป็นการกระทำที่มีผลทางกฎหมายจริง ๆ แบ่งได้เป็น 3 ส่วนหลักๆ เลยครับ คือ 1. ทางวินัย คุณครูเป็นข้าราชการ การกระทำผิดเหล่านี้ส่วนใหญ่ก็จะเข้าข่ายผิดวินัยตามพรบระเบียบข้าราชการครู มีโทษตั้งแต่ภาคทัณฑ์ ตัดเงินเดือน ลดขั้นเงินเดือน ไปจนถึงปลดออก หรือว่าไล่ออกแล้วแต่ความร้ายแรงเลยครับ 2. ทางอาญา หลาย ๆ กรณีเนี่ยเป็นการกระทำผิดตามประมวลกฎหมายอาญา เช่น ดูหมิ่นซึ่งหน้า ทำร้ายร่างกาย อนาจารหมิ่นประมาท กักขังหน่วงเหนี่ยว ซึ่งก็มีโทษจำคุกหรือปรับ 3. ทางแพ่งครับ ผู้เสียหายก็สามารถฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายทางแพ่ง จากผลกระทบที่เกิดขึ้นได้ด้วย
อืม
นอกจากนี้ยังมีกฎหมายเฉพาะที่คุ้มครองเด็กโดยตรงเลยก็คือ พรบคุ้มครองเด็กพศ 2546 ซึ่งมาตรา 26 นี่ห้ามการทารุณกรรมทั้งทางร่างกายแล้วก็จิตใจเลย และมาตรา 27 ก็ห้ามการโฆษณาหรือเผยแพร่ข้อมูลที่อาจจะทำให้เด็กเสียหาย แล้วก็ยังมีระเบียบกระทรวงศึกษาธิการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องอีก อย่างเช่น ระเบียบว่าด้วยการลงโทษนักเรียนปี 2550 แล้วก็ระเบียบว่าด้วยทรงผมปี 2556 ครับ
โห แสดงว่ามีกรอบคุ้มครองทางกฎหมายอยู่หลายชั้นเลยนะคะเนี่ย ไม่ใช่แค่หลักการลอยๆใน CRC แต่มีกฎหมาย มีระเบียบ แล้วก็มีบทลงโทษที่ชัดเจนในบริบทของไทยรองรับอยู่เลย
ใช่ครับ และสิ่งที่บทความเน้นย้ำเสมอก็คือ หลักการประโยชน์สูงสุดของเด็กจาก CRC ข้อ 3 เนี่ย ควรจะเป็นหัวใจสำคัญในการพิจารณากรณีเหล่านี้เสมอ รวมถึงหลักการเรื่องระเบียบวินัยในโรงเรียน ที่ต้องสอดคล้องกับการเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของเด็ก ตาม CRC ข้อ 28 ด้วยครับ
พอเห็นภาพรวมแล้วคำถามต่อมาคือ ถ้ามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นจริง ๆ ล่ะคะ นักเรียนหรือผู้ปกครองควรจะเริ่มต้นยังไงดี บทความได้ให้คำแนะนำเชิงปฏิบัติไว้บ้างไหมคะ
เริ่มตั้งแต่ การแจ้งเรื่อง อันนี้ไม่จำเป็นต้องรอให้ผู้ปกครองพาไปนะครับ เด็กสามารถไปแจ้งความที่สถานีตำรวจได้ด้วยตัวเองเลย หรือว่าจะโทรศัพท์แจ้งผ่านสายด่วนก็ได้ อย่างเช่น ศูนย์ช่วยเหลือสังคม 1300 หรือศูนย์เฉพาะกิจคุ้มครองและช่วยเหลือนักเรียน หรือสคปพ 1579 ซึ่งสามารถแจ้งโดยไม่เปิดเผยชื่อก็ได้นะครับ ถ้ากังวลเรื่องความปลอดภัย
อ๋อ แจ้งไม่เปิดเผยชื่อก็ได้ด้วย
ครับผม แล้วก็การรวบรวมหลักฐาน อันนี้สำคัญมากๆครับ เพราะว่าการดำเนินการทางกฎหมายเนี่ยต้องอาศัยหลักฐาน ไม่ว่าจะเป็นใบรับรองแพทย์ ถ้ากรณีถูกทำร้ายร่างกาย รูปถ่ายร่องรอยบาดแผล หรือสภาพที่เกิดเหตุ ข้อความแชท คลิปเสียง คลิปวิดีโอถ้ามี แล้วได้มาโดยชอบนะครับ หรือว่าพยานบุคคลที่รู้เห็นเหตุการณ์
ค่ะ
สุดท้ายก็การดำเนินการทางกฎหมาย อย่างที่บอกไป คือสามารถดำเนินคดีอาญา แล้วก็ฟ้องแพ่งเรียกค่าเสียหายได้ ซึ่งหากต้องการความช่วยเหลือด้านกฎหมายเนี่ย ก็สามารถไปขอคำปรึกษาหรือว่าทนายความอาสาจากสภาทนายความได้ครับ
ดูเหมือนว่ามีช่องทางแล้วก็กระบวนการรองรับอยู่พอสมควรเลยนะคะ สรุปแล้วสิ่งที่เราได้คุยกันมาทั้งหมดตั้งแต่กรอบสิทธิเด็กสากลอย่าง CRC และ OPS มาจนถึงกฎหมายและแนวปฏิบัติในโรงเรียนไทย มันสะท้อนให้เห็นอะไรบ้างคะ
ผมคิดว่ามันสะท้อนให้เห็นถึงพัฒนาการที่สำคัญนะครับ คือการยอมรับอย่างเป็นทางการแล้วว่าเด็กมีสิทธิ์ และสิทธิเหล่านั้นต้องได้รับการคุ้มครอง แม้กระทั่งในพื้นที่ที่เคยถูกมองว่าอำนาจของผู้ใหญ่มันอยู่เหนือกว่า อย่างในโรงเรียน กฎหมายแล้วก็ระเบียบต่างๆ ที่ออกมาเนี่ยก็พยายามจะทำให้หลักการสากลเหล่านี้ มันบังเกิดผลจริงในทางปฏิบัติ แม้ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยอาจจะยังมีความท้าทายอยู่มากก็ตามครับ
ความท้าทายที่ว่านี่พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะว่าเป็นเรื่องอะไรบ้าง
ก็อย่างเช่น การสร้างความเข้าใจที่ตรงกัน ระหว่างคุณครู นักเรียน ผู้บริหาร ผู้ปกครอง เกี่ยวกับขอบเขตของสิทธิและหน้าที่ของแต่ละฝ่าย การปรับเปลี่ยนทัศนคติ แล้วก็วัฒนธรรมบางอย่าง ที่อาจจะเคยชินกับการลงโทษแบบเดิมๆมาก่อน หรือว่าประสิทธิภาพของกลไกการร้องเรียนและการบังคับใช้กฎหมาย ให้มันเกิดความเป็นธรรมอย่างรวดเร็ว แล้วก็เป็นมิตรกับเด็กจริง ๆ เหล่านี้ล้วนเป็นความท้าทายที่ยังต้องทำงานกันต่อไปครับ
เข้าใจเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของตัวบทกฎหมายอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของวัฒนธรรมแล้วก็การปฏิบัติจริงด้วย
ครับ ถ้าเราเชื่อมโยงภาพทั้งหมดเข้าด้วยกัน จะเห็นว่าการเดินทางจากหลักการสากลใน CRC สู่การบังคับใช้ในห้องเรียนไทยเนี่ยมันไม่ง่ายเลยครับ แต่ว่าการที่สังคมโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ มีความรู้ความเข้าใจเรื่องสิทธิของตัวเองมากขึ้น อย่างที่บทความไทยพับลิค่าพยายามจะส่งเสริมเนี่ย ถือเป็นพลังขับเคลื่อนที่สำคัญมาก ที่จะช่วยผลักดันให้การคุ้มครองสิทธิเด็กในทางปฏิบัติ มันเข้าใกล้วิสัยทัศน์ของ CRC มากขึ้นเรื่อยๆครับ
เป็นภาพที่ชัดเจนมากเลยค่ะ และเพื่อเป็นการส่งท้ายนะคะ อยากจะชวนผู้ฟังทิ้งทวนด้วยคำถามนี้ค่ะ ในเมื่อความเข้าใจเรื่องสิทธิมีมากขึ้น ช่องทางการร้องเรียนก็ชัดเจนขึ้น แล้วอะไรคือความท้าทายสำคัญลำดับต่อไป ในการสร้างวัฒนธรรมโรงเรียนที่เคารพสิทธิเด็กอย่างแท้จริง ควบคู่ไปกับการส่งเสริมการเรียนรู้และความสัมพันธ์เชิงบวกระหว่างครูและนักเรียน น่าจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ